สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องที่จะให้ความรู้และก็สาระเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรถเก่านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องระบบไฟนะครับ เพราะว่ามี FC ทางบ้านแล้วก็เพื่อนๆ inbox ถามกันมามากนะครับ เกี่ยวกับระบบไฟนะครับ เพราะว่าได้รถมาคันหนึ่งนั้น บางคันก็ไม่ได้ต่อสายไฟอะไรมาเลย รถไม่ติดจะมีวิธีตรวจเช็คไหมว่าสายไหนไปสายไหนนะครับ แล้วบางคันก็มีมาไม่ครบจะต่อยังไงก็ต่อไม่ถูก คอยสตาร์ทดูยังไงนะครับ คอยแสงดูยังไง ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ มีคำตอบให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามดูกันเลยนะครับ คันนี้ยังเป็นระบบทองขาวอยู่นะครับ เดี๋ยวคันนี้นะครับ ผมจะแปลงจากทองขาวเป็น CDI เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะต่อที่สายไหนนะครับ โดยที่เรายังใช้สายเมนเดิมที่เป็นหน้าทองขาวอยู่นะครับ จะมีวิธีต่อเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทองขาวนะครับ ยังเป็นทองขาวอยู่เลย นี่คอยแสงสว่างตัวนี้ยังเป็นตัวเดิมอยู่เลยนะครับ มองดูก็รู้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมแกะจานไฟออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอเค หลุดออกมาแล้วนะครับ ก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ ยังมีคอยสตาร์ทนะครับ หน้าทองขาว แล้วก็คอยแสงสว่างของเดิมอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาจากรถก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกัน ผมได้แกะ ชุดไฟออกมาจากที่รถแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่ครับคอยสตาร์ทนะครับ คอยสตาร์ท และนี่คือคอยแสงสว่างนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอนะครับ คอยสตาร์ทนะครับ มันจะเส้นเล็กกว่าคอยแสงสว่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้นะครับ นี่ครับ และตัวนี้เป็นหน้าทองขาวนี่เป็นคอนเดนเซอร์นะครับ เดี๋ยวเราต้องแกะ หน้าทองขาวออกคอนเดนเซอร์ออก แล้วก็คอยสตาร์ทออกด้วยนะครับ คอยแสงสว่างนี่เดี๋ยวจะเก็บไว้อย่างเดิมก่อน เดี๋ยวมาดูสายกันนะครับ สายเนี่ยที่มันมา2สายเนี่ย มันจะมาจากคอยสตาร์ทเส้นหนึ่งเส้นนี้นะครับ วิ่งมานี่ปุ๊บ แล้ว มันก็จะมาที่ คอนเดนเซอร์ด้วยนะครับ เห็นไหมครับคอนเดนเซอร์ตัวนี้จะมี2สายคอนเดนเซอร์เนี่ยจะมี2สาย สายหนึ่งมาต่อสายที่มาจากคอยล์สตาร์ทนะครับ อีกสายหนึ่งไปไหน อีกสายหนึ่งมาลงกาวมานี่ครับ มาหน้าธงขาวไม่ใช่ลงกาวครับ มาหน้าธงขาวตัวนี้นะครับ มาหน้าธงขาวคอยปิดเปิดนะครับ คอยปิดเปิดจังหวะ ตรงนี้ แล้วสายคอยแสงสว่างก็มีออกไปเส้นเดียวนะครับ คือเส้นสีเหลือง ส่วนเส้นสีดำขาวนี่เป็นสายคอยสตาร์ทนะครับ ที่วิ่งไปคอยหัวเทียนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว ก็แกะออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเอาคอยสตาร์ทของ DT 125 MX มาใส่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนคอยหัวเทียนใหม่ เอาหน้าทองขาวคอนเดนเซอร์ออกให้หมดนะครับ เพื่อที่จะแปลงเป็น CDI นะครับ เพราะว่า ระบบทองขาวตัวนี้มันเริ่มรวนแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราไม่เปลี่ยนออกมันก็ จะมีปัญหาเราปรับตั้งยากแล้วนะครับ อะไหล่มันหาไม่ได้นะครับ ถึงหาได้ก็ลำบากนะครับ แล้ว คราวนี้มันก็มีปัญหาเวลาจอดนานๆนะครับ ถ้าอะไหล่มันไม่ดีจริง มันก็จะทำให้สตาร์ทติดยากได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหน้าทองขาวดีๆ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัดเลยนะครับนี่ โอเค ผมก็ได้ทำการแกะคอยออกหมดแล้วนะครับ อันนี้คอยสตาร์ท อันนี้คอยแสงสว่างนะครับ ชุด หน้าทองขาวนะครับ นี่ก็ออกหมดแล้วนะครับ ทั้งหน้าทองขาวแล้วก็คอนเซอร์ เดี๋ยวผมก็จะทำการเจาะ ตำแหน่งใหม่นะครับ โดยเจาะตามสูตรที่ผมเคยทำนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การแปลงไว้ให้ดูนะครับ เพราะผมเคยทำคลิปแปลง CDI ของ DT 100 ใส่คอย KR ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเข้าไปดูวิธีการแปลงนะครับ เดี๋ยวผมเจาะเสร็จแล้วก็ จะนำคอยสตาร์ทมาประกอบนะครับ แล้วก็ใส่คอยแสงตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะคอยแสงตัวเนี้ยมันมีสายออกมา3สายเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาทดสอบตัวนี้ให้เพื่อนๆดูแล้วก็ลองกันดูก่อนนะครับ ว่าสายตัวไหนต่อไปไหนนะครับ โอเคนะครับ คอยล์สตาร์ทเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเจาะรูย้ายตำแหน่งเรียบร้อยคอยล์แสงก็ ต่อสายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อครบทั้ง3เส้นเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเพื่อที่เราจะเช็คไฟนะครับว่า มันจะผลิตมาเท่าไหร่แต่ละขวดผลิตมาเท่าไหร่แล้วจะใช้ขวดไหนไปชาร์จขวดไหนไปไฟหน้านะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ ลองเช็คระบบ CDI ดูก่อนนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้ก็ ยังไม่ติดมานะครับก็ เดี๋ยวตัวนี้จะใส่น็อตตัวเดียวไปก่อนนะครับเพราะว่ามันมีอยู่ตัวล่างตัวนี้ที่มันรูดนะครับผมยังไม่ได้แก้ไขนะครับเดี๋ยวไว้แปลงเสร็จแล้วก็ค่อย แก้ไขนะครับบ่งน็อตออกอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ โอเคผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการต่อสายไฟนะครับสายสีน้ำตาลนี่ครับมาจากคอยล์สตาร์ทนะครับ แล้วการต่อสายไฟก็ ถ้าใช้เมนเดิมนะครับเมนเดิมติดรถนะครับ สายคอยล์สตาร์ทจะเป็นเส้นดำขาวนี่นะครับนี่นะครับจะเป็นเส้นดำขาวตัวนี้ เราก็เอาสายจากคอยล์สตาร์ทที่เราเปลี่ยนใหม่เนี่ยมาต่อเข้าเส้นดำขาวนะครับ แล้วเส้นดำขาวมันจะวิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเส้นดำขาวไปไหน นี่ครับเส้นดำขาวก็วิ่งมานี่นะครับวิ่งมานี่เรื่อยๆปุ๊บแล้วก็มา ตรงเข้าไปที่สวิตช์กุญแจนี่ครับสายตัวนี้มาที่สวิตช์กุญแจ ก่อนที่จะมาคอยหัวเทียนนะครับนี่เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นดำขาวไหมครับเนี่ย ตัวเนี้ยดำขาวตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะตัวเนี้ยมา จาก คอยล์สตาร์ทนะครับวิ่งมาแล้วก็มาที่คอยหัวเทียนด้วย แล้วก็ แยกไปตรงนี้เป็น3ทางนะครับแยกไปที่ ตรง ไอ้นี่นะครับตรงสวิตช์กุญแจนะครับเพื่อที่จะไปดับเครื่องนะครับเดี๋ยวผมหาสายสวิตช์กุญแจให้ดูอ๋อนี่อยู่นี่ครับนี่สายสวิตช์กุญแจนี่อยู่นี่มานี่แล้วนะครับมันจะมีดำขาวมานี่นะครับ นี่จะมีดำขาวมา เดี๋ยวดูนะครับดำขาวอยู่ตรงไหน น่าจะเป็นตัวนี้นะครับนี่ดำขาวอยู่นี่นะครับจะอาจจะมองไม่ชัด ดูฝั่งนี้ก็ได้นะครับดูฝั่งนี้ก็ได้ ครับนี่จะเป็นดำขาวนะครับ ก็มาไว้สำหรับดำเครื่องนะครับแล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งก็ ที่วิ่งขึ้นไปบริเวณนี้ก็เพื่อไป off run ที่ ตรงประกับคันเร่งนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับวงจรที่เพื่อนๆถามมาว่าถ้าต่อเข้าคอยหัวเทียนแล้วจะต่อไปสวิตช์กุญแจยังไงก็คือมาจากคอยล์สตาร์ทเส้นนี้สีดำขาวมานี่ปุ๊บ แล้วก็แยกตรงนี้นะครับแยกเป็น3ทางไปที่สวิตช์กุญแจแล้วก็ไปที่ off run นะครับ แค่นี้นะครับเวลาเพื่อนๆ ปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับ ไฟที่มันจะวิ่งมาเลี้ยงคอยนี้มันก็ไม่เลี้ยงนะครับมันก็ไปลงกาวที่เครื่องก็จะไม่มีไฟมาเลี้ยงคอยก็จะดับนะครับเครื่องยนต์ก็จะหยุดนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยว จะประกอบนะครับ ประกอบชุดจานไฟใส่เข้าไปแล้วก็ มาลองติดเครื่องดูกันเลยนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆออกแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวดูนะครับ อย่างนี้ดีกว่า เห็นไหมครับออกแล้วนะครับออกแล้วแล้วเดี๋ยวปิดกุญแจ ปิดกุญแจจะไม่ออกนะครับเปิดกุญแจ โอเคเดี๋ยว ลองติดเครื่องดูกันเลยนะครับ เอาหัวเทียนใส่ก่อนนะครับ โอเคนะครับน้ำมันเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองสตาร์ทดูกันเลยนะครับเปิดกุญแจนะครับโอเค โอเคนะครับมันสตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วนะครับสวิตช์ที่เราต่อมันก็สามารถดับได้โดย ใช้สวิตช์กุญแจนะครับวงจรก็ตามที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นี้นะครับกับการต่อ วงจร ระบบ CDI เข้ากับสายเมนของเดิมนะครับ เผื่อเพื่อนๆก็นำไปทำตามได้นะครับเดี๋ยวมันมีสายไฟอีก3สายนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหลอดไฟมาลองต่อให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าไฟมันจะออกเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า สายไฟทั้ง3เส้นตัวเนี้ยมันจะมีไฟออกมาหรือเปล่านะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆไฟออกมาทั้ง3เส้นเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับไฟออกมาทั้ง3เส้นเลยนะครับมันจะมีเส้นหนึ่งที่อ่อนเส้นหนึ่งที่กลางๆและเส้นหนึ่งที่แรงที่สุดก็เดี๋ยวผมไป อธิบายให้เพื่อนๆแล้วก็ FC ฟังนะครับในคลิปหน้าดีกว่านะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆแล้วก็สาระดีๆอย่างนี้อีกนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ